สวัสดีครับราคาทองวันนี้รอบบ่าย วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อบาทละ 51,000 บาท ขายออกบาทละ 51,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อบาทละ 49,982 บาท ขายออกบาทละ 51,900 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จ